สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามีมือของผู้ชายอายุ หกสิบสาม ปี พร้อมกับคำถามที่ถามมานะครับก็คือบั้นปลายชีวิตจะสบายมีทรัพย์สินเงินทองไหม พอจะมีโชคลาภบ้างไหม อยากจะทำธุรกิจจะไปได้ไหมนะครับ สำหรับสามคำถามนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกัน โดยพิจารณาจากมือแล้วก็จากราศีด้วยนะครับ อันดับแรกนะเรามาดูกันก่อน ลักษณะมือของเจ้าของมือนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าพื้นฐานนะ ลักษณะมือเป็นคนทรงมือสี่เหลี่ยม แล้วก็มือสั้นนะครับ ไม่ไม่ได้ยาวมาก ลักษณะตรงนี้นะบอกได้ว่า โดยพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่ ชอบนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ชอบลงมือนะ มากกว่าการคิดวิเคราะห์วางแผนนะ หลักๆคือคนที่ลงมือปฏิบัตินะครับ แล้วก็ ตัวของนิ้วมือนะ จะเห็นได้ว่าก็มีความห่างกันเล็กน้อย ไม่ได้ชิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ห่างกันมาก ตรงนี้นะก็บอกถึง เวลาที่จะทำอะไรนะครับ ก็จะมองถึง ความต้องการของตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่ายังแคร์คนอื่นอยู่นะ แล้วก็ตัวของนิ้วหัวแม่มือจะเห็นนะครับ ว่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยชิดกับนิ้วชี้ทั้งสองข้างเลย ตรงนี้จะบอกถึงลักษณะของจิตใจเจ้าของมือนะที่ อาจจะไม่ใช่คนที่มั่นใจในตัวเองมากนักนะครับ จะทำอะไรยังไงก็ยังคิดกังวล ถึงความรู้สึกของคนอื่นอยู่ จุดต่อไปที่เห็นนะครับก็คือเล็บนะครับ จะเห็นนะครับว่าเล็บทั้งมือเลย จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ ถือว่ากลางๆนะครับ กลางผสมสั้นเนาะนะ ตรงนี้จะบอกถึง ลักษณะของจิตใจนะครับ ว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ย ก็มักจะจดจ่อกับอะไรนานๆไม่ค่อยได้ เป็นพื้นฐานนะ รวมไปถึงนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อนิ้ว ข้อนิ้วในมือนี้นะครับ จะมีการ บวมขึ้น อ่า เรียกว่าเป็นคนมีข้อนิ้วนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จุดนี้ก็บอกถึงว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะ เรียกได้ว่าถ้าได้ปักใจเชื่ออะไรแล้ว ก็มักจะเชื่ออย่างนั้น การที่จะไปเปลี่ยนความคิดให้เชื่ออะไร ก็ต้องไปลงมือทำพิสูจน์ก่อน ถึงจะเชื่อในความคิดใหม่เพื่อมาแทนความคิดเก่าเนี่ย โอเค โดยพื้นฐานหลังมือก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ไปดูหน้ามือ สำหรับหน้ามือนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นมือทรงสี่เหลี่ยมชัดเจนเนาะ อ่า เรียกได้ว่าเป็นสายปฏิบัติชอบลงมือทำนะ ข้อเด่นนะครับก็คือสามารถทำได้ดี ข้อด้อยก็คือเรื่องของการวางแผน อ่า ต้องไปปรับปรุงพิจารณา ให้เกิดความสมดุลนะครับ สำหรับตัวของนิ้วนะ ความยาวจะเห็นนะครับว่าความยาวของนิ้วเนี่ยจะสั้นกว่าฝ่ามืออย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้น จุดเด่นของมือนี้ก็จะเป็นคนที่ขยันลงมือทำนะ แต่เรื่องของการวางแผนเนี่ยอาจจะไม่เด่น แล้วก็ ตัวของนิ้วก้อยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เรื่องของความฉลาดการมีไหวพริบตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดี อ่า ต่อไป ก็คือในฝ่ามือเนาะ สำหรับในฝ่ามือซ้ายขวานะครับ เมื่อเทียบกันเนี่ย จะเห็นได้ว่าความสูงต่ำของเนินของเส้นต่างๆนะ คล้ายกันนะครับ อ่า คล้ายกัน จะมีที่ต่างกันก็คือ ตัวของเส้นสมองในมือขวา แล้วก็ในมือซ้ายที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะ อันนี้ก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ สำหรับเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนาก็เหมือนกัน เส้นชีวิตก็เหมือนกัน แต่ว่า ในเนินสุขของมือซ้ายเนี่ยจะดูเต็มอิ่มกว่า มือขวาจะดู แบนกว่า ให้พื้นที่ที่น้อยกว่านะครับ สามารถบอกอะไรเราได้บ้างนะ ก็ต้องบอกว่า เมื่ออายุเยอะขึ้นไปนะครับ ลักษณะกระบวนการคิดการตัดสินใจเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปนะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ คิด มากขึ้นนะครับ คิดมากขึ้น มีการตัดสินใจ มีความลังเลมากขึ้นนะ ยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ย การคิดการตัดสินใจความลังเลก็จะเพิ่มมากไปด้วย แล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับ ในเนินสุข ก็จะบอกว่าในวัยต้นถึงกลางคนเนี่ย สุขภาพร่างกายจะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะ เมื่ออายุเยอะขึ้นไปแล้วความแข็งแรงก็จะลดน้อยลงไปนะ ในลักษณะนั้น โอเค เมื่อเทียบซ้ายขวาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความใกล้เคียงกัน จากนั้นเราก็จะไปพิจารณาในมือนะ โดยใช้มือซ้ายเป็นเกณฑ์นะครับ อ่า เราจะใช้มือซ้ายเป็นหลักนะ สำหรับเนินในมือนะครับ เราลองมาดูทีละจุดเนาะ เนินพฤหัสในมือนี้นะครับ ถือว่า ความสมบูรณ์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ ปกติดีนะครับ จุดนี้จะให้ที่แปดนะ บอกถึง ความสามารถนะครับในการบริหารจัดการความต้องการของตัวเองก็คือ ความทะเยอทะยานความอยากแรงขับผลักดันพัฒนาชีวิต ก็บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ต่อไปก็คือความละเอียดรอบคอบ ความสันโดษ ความเอาใจใส่ อันนี้ ก็ต้องบอกว่านะครับ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก เพราะว่าตัวเนินตรงนี้นะครับเต็ม แต่ว่าช่วงนี้จะดูเว้ายุบลงไป เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ก็จะลดลงไป รวมไปถึงนะครับ มีเกาะเกิดขึ้นที่ตรงนี้ด้วยอ่าเนินเสา เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความ เสียหายตามมานะ ในความหมายของ ความละเอียดรอบคอบ ความเอาใจใส่นะครับ อันนี้อาจจะต้องเพิ่มนะครับ ต้องเพิ่ม ให้ตัวเองเยอะนิดนึง ต่อไปนะครับก็คือเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์เนี่ยจะเป็นลักษณะของโชคลาภเลย เพราะว่า มันเป็น ทักษะที่เราไม่สามารถกำหนดเองได้นะ เป็นเรื่องของสังคมที่จะให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ชื่อเสียง การยอมรับ หรือว่าความน่าเชื่อถือต่างๆเหล่านี้ ส่วนหนึ่งจะมาจากสังคม อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเรากระทำและสร้างขึ้นนะครับ สำหรับในมือนี้ก็ต้องบอกว่าเนินอาทิตย์อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ได้เสียหายแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นเนาะ ต่อไปก็คือเนินพุธนะครับ สำหรับเนินพุธเนี่ยจะบอกถึงเรื่องของไหวพริบปฏิภาณความฉลาดการพูดเจรจาสื่อสารนะครับ เมื่อเทียบขนาดเนินนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นเนาะ ต่อไปก็คือเนินอังคารสูงนะ สำหรับเนินอังคารสูงในมือนี้ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เกือบดี ก็คือความขยันความอดทน ความมุมานะ ความภาคเพียรพยายาม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ต่อไปก็คือเนินอังคารต่ำตรงนี้ จะบอกถึงความกล้าครับ กล้าที่กล้าทำกล้าตัดสินใจนะ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะมีความกล้าที่จะทำในสิ่งนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นคนที่กล้ามากนะครับ ถ้าคิดถ้าอยากจะทำอะไรก็ต้องได้ทำประมาณนั้นเลย ต่อไปก็คือเนินจันทร์ครับ เนินจันทร์จะบอกถึงความละเอียดในการคิดนะ รายละเอียดในการคิด จินตนาการนะ การวางแผน รวมถึงการยอมรับ เกี่ยวกับเรื่องของ ทัศนคติ การยอมรับเกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ใช้ได้ ต่อไปก็คือสุดท้ายก็คือเนินศุกร์นะครับ สำหรับเนินศุกร์ในมือนี้ถือว่าโดดเด่นนะ ก็ต้องบอกว่าสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง พลังในการใช้ชีวิตดีนะครับ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มันก็มีกระทบกระทั่งบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ต้องบอกว่า ในสภาวะของครอบครัวก็อาจจะมีปัญหา เกิดขึ้นได้บ้างนะครับ อันนี้ถือว่าปกติธรรมดา สำหรับเนินสุขก็จะให้ที่เก้านะ โดยรวมๆนะครับในมือนี้ ก็ต้องบอกว่าเนินอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ต่อไปเราจะไปดู เส้นนะ เส้นหลักๆในมือคือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ เส้นวาสนา ทั้งสี่เส้นนะครับ คือเส้นหลักที่จะบอกถึงหลักสำคัญในชีวิตของเรา เส้นชีวิตนะครับจะบอกถึงเรื่องของ สุขภาพร่างกาย การใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ วิถีชีวิตนะ จะเป็นยังไง เริ่มต้นนะครับชีวิตเนี่ย ตอนต้นก็จะมีลักษณะเหมือนเกาะเนาะ เกิดขึ้นในช่วงเด็กจนถึงวัยรุ่น ก็ต้องบอกว่าในช่วงเด็กถึงวัยรุ่นเนี่ย ชีวิตอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเหนื่อยหน่อยนะ พอพ้นสักประมาณ ยี่สิบ ขึ้นมานะครับ มันก็จะราบรื่นสะดวกสบายมากขึ้นนะ แล้วก็ในช่วงวัย สามสิบ สี่สิบ ขึ้นมานะครับ ชีวิตก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ของอายุเป็นไปในแบบเรื่อยๆ ค่อยๆเติบโต โดยภาพรวมนะครับ เส้นชีวิตก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสักแปด แปดเต็มสิบนะ อันเนื่องมาจากโดนตัดที่เกาะไปนะครับ ในตอนต้นนะครับ ชีวิตเริ่มต้นลำบาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่สะสมสิ่งที่สร้างมามันก็จะเหลือเวลาในการสร้างน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเส้นชีวิตก็จะเหลือแค่แปดเต็มสิบ ต่อไปนะครับก็คือ เส้นสมอง เส้นสมองในมือนี้นะจะเห็นนะครับว่าตอนต้นเส้นนะมีเกาะเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตขนานกันมา แล้วก็จะมีเกาะเกิดขึ้นในเส้นสมองด้วย เพราะฉะนั้น ในมุมมองนี้ก็บอกว่าเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับ รวมถึงลักษณะนิสัยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมัน ก็จะไม่ได้เต็มร้อยเต็มที่หรือว่า ไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่นักนะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นะครับ แต่ว่าลักษณะลักษณะพิเศษนะครับสำหรับเส้นสมองแบบนี้ก็คือจะเป็นคนที่ แก้ปัญหาได้เก่งนะนะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง แต่ก็จะมีจุดเสียเหมือนกันก็คือเป็นคนที่คิดอะไรทำอะไรเนี่ยมักจะมีความลังเลอยู่ รวมไปถึงลักษณะนิสัยของคนที่นะครับให้ค่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเงิน ค่อนข้างมากนะ อ่ะเรียกว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างมากเป็นนิสัย รู้คุณค่าเงินเนาะอ่า ต่อไปนะครับคือเส้นใจ เส้นใจตอนต้นนะก็แตก แตกรากไม้หรือหางศรตรงนี้ก็บอกถึงเป็นคนที่มีความฉลาดนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เส้นใจนะจะเห็นว่าเป็นเหมือนเส้นซ้อนๆกันนะครับ อ่าเส้นซ้อนๆในลักษณะนี้ เส้นใจแบบนี้นะครับจะบอกถึงเส้นจิตใจที่ไม่ได้มั่นคงเต็มร้อยนะ จะเป็นคนที่มีความเครียดความกังวลอ่ะมีความวิตกกังวลได้ง่ายนะครับ เข้ามากระทบ แล้วก็ลักษณะลักษณะนิสัยนะครับ โดยพื้นฐานเองนะ ก็จะเป็นคนที่ ถ้ารักใครชอบใครนะ ก็เรียกได้ว่าทุ่มเทให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตใจเงินทอง แล้วก็ โดยพื้นฐานของมือนี้นะ จะเป็นคนที่ พยายามนะครับ พยายามจะทำให้ตัวเองอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมเสมอๆ เรียกได้ว่า อยากจะประสบความสำเร็จนะ มีเป้าหมายในชีวิต อยากจะทำให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่ สำหรับเส้นใจนะครับ ก็จะให้อยู่ที่ แปด เนาะอ่าแม้ว่าเส้นจะเป็นเส้นซ้อนทับกันครับ แต่ก็ยังมีความต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ได้มีเกาะใหญ่อะไรน่ากลัว ต่อไปคือเส้นวาสนา สำหรับเส้นวาสนาในมือนี้ มีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตบ้างนะครับ ในวัยต้น แล้วก็ มีเส้นวาสนานะครับ มาจากเนินจันทร์นะ ส่วนหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ได้ดูสะดวกสบายเต็มที่นะครับ แต่ก็มี เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องของการงานการเงินเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีคนช่วยเหลือคนให้โอกาสอยู่นะ อืม ไม่ได้เหนื่อยหนักเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ทำด้วยแรงเราด้วย มีคนคอย support ด้วย มีคนให้โอกาสด้วย แต่นะครับ เขาก็ไม่ได้ช่วยเราตลอดไปนะ เขาเรียกว่ามาเป็นครั้งคราว แล้วก็ เส้นวาสนาหลังจากช่วง สามสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสภาวะของการงานที่ต้องดิ้นรนด้วยตัวเองแล้ว คนช่วยหรือให้โอกาสก็จะลดน้อยลงไป นอกจากนี้เองนะครับ สำหรับเส้นพุทธที่มาสัมผัสตัวเส้นวาสนานะ ก็มีลักษณะขาดต่อนะครับ เรียกได้ว่า มองได้ว่านะครับ ช่วงชีวิตการเงินเนี่ย อาจจะไม่ได้ราบรื่นแบบไปเรื่อยๆนะ อาจจะมีจังหวะที่หยุดชะงักบ้าง แล้วก็กลับมาเติบโตขึ้นมาใหม่ แล้วก็หยุดชะงักบ้างนะครับ ในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แต่ก็หมุนผันผ่านมาได้เนาะ รวมไปถึงนะครับ ตัวของเส้นวาสนาเองก็มีเส้น กามนะ เส้นกามเนี่ยคือความอยากนะ ความอยากได้ เรียกว่ามีเหตุผลสนับสนุนให้ต้องใช้เงินนะ แม้ว่าไม่อยากใช้มันก็ต้องใช้ ลักษณะนี้อารมณ์เหมือนคนเก็บเงินไม่ค่อยได้นะครับ มีเหตุให้ต้องใช้อยู่เสมอ อ่า โดยรวมๆนะ เส้นอาทิตย์ก็มีนะ แต่ไม่ต่อเนื่องกัน โดยรวมๆเส้นวาสนาในมือนี้ก็จะให้อยู่ที่แปดนะครับ แม้ว่าเส้นวาสนาจะไม่โดดเด่นนะ แต่ก็สามารถมีกินมีใช้ได้ไม่ขาดมือนะครับ อาจจะติดขัดบ้างนะ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์ ในระดับหนึ่ง ทีนี้เมื่อมองทั้งเส้นมือทั้งเนินในมือนะครับ ก็บอกเลยว่ามือนี้ยังไงก็ไม่ลำบากเนาะ มีกินมีใช้ค่อนข้างสบายใจพอสมควร อ่า ไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ยาก สำหรับภาพรวมในมือนะครับ ก็มองได้ว่ามือนี้โอเคนะครับ อยู่ระดับกลางๆนะ ไม่ได้อยู่ระดับต่ำอะไร เพราะฉะนั้นมือนี้ถือว่าสบาย อยู่ได้สบายนะครับ สำหรับคำถามนะ ที่เจ้าของมือได้ถามนะครับ ก็คือ เรื่องของบั้นปลายชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับบั้นปลายในชีวิตนะครับ โอเค โอ้ อ่า ขออนุญาต แก้ทันไหมเนาะ ขออนุญาตแก้นิดนึง เป็น หกสิบแปด ปีนะครับ อ่า การตอบคำถามนะครับ ก็คือในช่วงบั้นปลายก็คือช่วงนี้แหละ หกสิบแปด แล้ว การเงินการงาน อ่า จะมีทรัพย์สินไหม มีเงินใช้หรือเปล่านะครับ เรามามองที่เส้นวาสนาเนาะ เส้นวาสนาเนี่ยก็ยังมีเส้นนะ ตกช่องหมดเปลือง แล้วก็เส้นอาทิตย์นะครับ ไม่ได้มี ไม่ได้มีเส้นที่โดดเด่น ก็สามารถบอกได้ว่ายังไงยังไงมือนี้นะครับ ก็มีเงินใช้แหละ แต่ว่าอาจจะออกมากกว่าเข้าในลักษณะนั้น ถ้าไปมองถึงเรื่องเส้นชีวิตนะครับ ก็ต้องบอกว่าชีวิตในช่วงนี้มันก็มีเรื่องมาให้คิดนะ เรื่องเข้ามากระทบนะครับ เรื่องเข้ามากระทบบ้าง มีเรื่องเข้ามากระทบบ้างนะ ไม่ได้อยู่แบบเฉยๆนิ่งๆหรอก อาจจะมีเรื่องเข้ามากระทบให้วุ่นวายใจหน่อย อ่า แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึง เพราะว่า ในจังหวะนี้ก็มีเกาะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ โดยการตอบด้วยลายมือนะ ก็ต้องบอกว่า บั้นปลาย มีกินมีใช้นะครับ แต่ว่าจะมองถึงว่าใช้จ่ายแบบ ตามใจ ไม่ไม่ขัดใจเลย อารมณ์เหมือน อยากได้อะไรต้องได้อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนเนาะ คำถามที่สองก็คือเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมนะครับ ถ้ามองในช่วงของโชคลาภในเส้นชีวิต ก็ถือว่าพอมีบ้างนะครับ แต่ว่าเส้นไม่ได้ใหญ่อะไร ถ้ามองในเส้นวาสนาอันนี้ก็ไม่มีนะครับ อาจจะมีบ้างประปรายเล็กน้อยๆนะ แต่ถ้าถามว่าไปเสี่ยงแล้วมีโอกาสไหม ผมมองว่า มันน้อยนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้ายอยากจะทำงานหรือว่าอยากจะสร้างงานใหม่ๆ จะได้ไหมนะ จุดแรกเลยคือเส้นชีวิตนะครับ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตช่วงนี้มันมีเกาะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ราบรื่นไม่สะดวกเท่าไหร่ จุดที่สอง เส้นอาทิตย์ชื่อเสียง การเป็นที่ยอมเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จักอันนี้ก็ไม่เด่นนะครับ จุดที่สามเส้นวาสนาหรือเส้นการเงินการงานเนี่ย ตรงนี้มันตกช่องหมดเปลือง ถ้าให้มองก็จะมองว่า เริ่มต้นทำธุรกิจกิจการอะไร มันก็ต้องจ่ายออก อาจจะเหลือกลับเข้ามาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้าทำไปนะครับ มันก็ไม่เห็นผลกำไรที่ใหญ่โต หรือว่าได้กำไรไม่เยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราต้องไปกู้ยืมเพื่อมาลงทุน อันนี้จะกลายเป็นปัญหาได้นะครับ อ่าสำหรับลายมือนะก็จะตอบในสามประเด็นนี้ ทีนี้ ก็จะไปขยายเพิ่มนะครับ โดยใช้จักรราศีเพื่อมาตอบ สิ่งที่เห็นในจักรราศีนะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงอายุของดาวศุกร์เสวยพุธแทรกนะครับ ซึ่งในสภาวะเนี่ยทั้งศุกร์ทั้งพุธมันไปอยู่ในภพอริ เพราะฉะนั้นในช่วงวัยใหญ่ๆ ก็ต้องบอกว่า มันจะทำอะไรมันก็จะมักมีเหตุติดขัดมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เสมอๆ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทำใจไว้ก่อนเลยนะ ทีนี้ พอไปดูในรายละเอียดนะครับ สำหรับรายละเอียดที่ได้มา โดยพื้นฐานนะครับ เจ้าชะตามีโอกาสทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ดาวเสาร์จะเด่นที่สุดนะครับทำแล้วเด่นแล้วดีแล้วได้นะ ก็คืองานเกี่ยวกับพวกกลุ่มเกษตรกรก็ได้ ที่ดินที่ทางที่ต้องไปลงมือเพาะปลูกอันนั้นก็ได้นะครับ หรือว่า ปลูกต้นไม้งานไม้นะ ขายวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับ โดยเฉพาะวัสดุที่มีขนาดใหญ่ มีความยาว มีความหนัก ขนย้ายลำบากอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ยังมีงานอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแนวแนวความคิดของงานให้ดู จุดต่อมาครับ เป็นการไปตอบเรื่องของงานเนาะนะเมื่อ ดูหน้างานที่เหมาะสมแล้วอ่ะ เราก็ไปดู ในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด นะอยู่ในช่วงนี้ เป็นศุกร์เสวยพุธแทรกเนี่ยภาพรวมมักจะมีปัญหาอุปสรรคเป็นพื้นฐานโดยเฉพาะการเงินการพูดคุยสื่อสารเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะลงมือสร้างงานทำธุรกิจในช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมาะเนาะมันมีปัญหาเข้ามาเยอะ เราหลีกเลี่ยงด้วยการไม่สร้างดีกว่า ต่อไปเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเนี่ยในดวงเองไม่มันไม่ได้มีดาวเด่นๆในภพลาภะในพื้นดวงเลยเพราะฉะนั้น เรื่องของโชคลาภอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มี แล้วก็คำถามแรกครับบั้นปลายชีวิตจะสบายมีทรัพย์สินเงินทองไหม อันนี้เราก็ไปดูพื้นฐานเกณฑ์ใหญ่ๆเลยนะครับก็คือ ดาวประจำตัวนะไม่ว่าจะเป็นการเงินนะครับที่มีกินใช้เนี่ยอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินเก็บเงินออมเงินลงทุนก็ถือว่ามี เงินใช้จ่ายซื้อหาความสุขเที่ยวเล่นนะ ก็มี หลักทรัพย์ที่ดินอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีดีเลยนะครับมองภาพรวมๆก็ต้องบอกว่าช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยอยู่ได้อย่างสบายสบายนะ แต่ถ้าหวังแบบเต็มที่เลิศหรูอันนี้อาจจะไม่สมหวัง โอเค โดยภาพรวมนะครับทั้งเนินและเส้นแล้วก็จักรราศีในมือนะครับก็ต้องบอกว่า มือนี้ก็ดีนะดีไม่ลำบากหรอก โอเค สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะจากการบรรยายการดูลายมือจริงนะครับออกมาเป็นเรื่องราวออกมาเป็นการตอบคำถามว่าเราใช้จุดไหนยังไงในการตอบ ก็อยากจะขอนะครับเพื่อนๆช่วยให้กำลังใจนะครับด้วยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะรวมถึงอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคลิปใหม่เรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับลายมือ ก็จะได้มาพบเจอกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ